คาบ้านแน่ลิเวอร์พูลคืนนี้จะบุกไปตบเจ้าสัวกลายเป็นยาจกใช่ทุกคนฟังไม่ผิดครับนี่พี่ไม่ได้มาขิงให้ลิเวอร์พูลนะไม่ใช่แต่พี่พูดตามเนื้อผ้าเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าอาร์เซนอลครับเมื่อคืนครับไปเข้าทางลิเวอร์พูลเลยฮะหวานเจี๊ยบเลยเพราะอะไรนำก่อน 1-0 ไปเสียจุดโทษโดนตีเหมอ 1-1 ไปปิดเกมตัวเองซะงั้นลิเวอร์พูลบอกกูอยู่เฉยๆก็สบายเฉยๆเลยจากที่ตอนแรกดูเหมือนจะกดดันตอนนี้สบายผ่อนคลายเลยครับแล้วเพื่อเป็นการตอกย้ำฮะเพราะว่าในเมื่อปืนสะดุดให้แบบนี้มีโอกาสที่ทำแต้มฉีกหนีเต็มๆแบบนี้จะไม่เอาเหรอฮะจะไม่คว้าเหรอฮะลิเวอร์พูลคว้าแน่นอนครับวันนี้โอกาสมาแบบนี้แล้วถวายพานมาให้แบบโอ้โหนี่ถ้าเป็นแบบว่าเตะฟุตบอลอยู่นะเหมือนเพื่อนปาดมาแบบโล่งๆอ่ะลิเวอร์พูลมีหน้าที่คือแบบว่าแค่วางเท้าอ่ะจบสกอร์แบบกดแบบเต็มข้อเน้นๆอ่ะ3แต้มแน่นอนครับคืนนี้เน้นๆหนักๆเลยเพราะนี่ขนาดยังไม่ทันเตะเนี่ยแต้มมันก็นำอยู่ตั้ง11แต้มแล้วอ่ะตอนนี้ลิเวอร์พูลอ่ะแล้วถ้าวันนี้ลิเวอร์พูลชนะอีกอ่ะ 14 คะแนนโอ้โห รถแห่นี่พร้อมเลยครับรอได้เลยฮะเตรียมแห่จริงๆอ่ะไม่ต้องรอจบฤดูกาลก็ได้เลยลิเวอร์พูลเองไม่ต้องรอจบฤดูกาลก็ได้นะน้องๆหนูๆนะเองเนี่ยเหมารถแห่เนี่ยมาแห่ถ้วยล่วงหน้ากันได้เลยฮะไม่พลาดแล้วเพราะอาร์เซนอลพลาดให้แล้วครับฉะนั้นเพื่อเป็นการตอกย้ำคืนนี้ครับมหาเทพอาโหน่งครับสั่งกำชับลูกทีมเนี่ยบุกไปเนี่ยเปิดเกมรุกใส่เนี่ยแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยใส่แบบเต็มระบบแน่ฮะโมเมดซาร่าลูเบนดีอาร์ตดาวิดนุนเยสดิโกโจต้าคอดี้กักโปโอ้โหรับเท้ารอเลยฮะเตรียมกระหน่ำ summer sale เตรียมกระหน่ำสกอร์นะฮะคืนนี้ที่บอกเลยฮะกำลังใจมันเหมือนแบบว่าอยู่ดีอาร์เซนอลเนี่ยโยนมาให้เฮ้ยมึงอยากได้แชมป์ใช่ไหมอ่ะเอาสิกูเปิดทางให้มึงแล้วนะส่วนลิเวอร์พูลก็ลูบปากนะครับ หวานเจี๊ยบเลย <laughs> จากที่ดูเหมือนแบบว่าเฮ้ยเจอเจ้าสัวจะกังวลไหมอะไรไหมเนี่ยกูบอกเลยนะไม่ต้องกังวลแล้วเพราะต่อให้แพ้นัดเนี้ยแม่งก็ยังนำห่างตั้ง11อ่ะและด้วยไปด้วยความไม่กังวลแบบเนี้ยแล้วไปด้วยความที่แบบว่าเฮ้ยถ้ากูนำ14เนี่ยโอกาสแชมป์กูแม่งแทบจะแบบ 99.99 อ่ะเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะแทบจะการันตีแชมป์เลยนัดเนี้ยคือถ้าชนะแทบจะการันตีแชมป์เลยพี่พูดให้ตรงนี้เลยนะสำหรับลิเวอร์พูลเพราะแต้มมันจะขาดไปเยอะแบบมากๆเลยอ่ะฉะนั้นเด็กลิเวอร์พูลน้องๆหนูๆนะฮะถ้าเองจะเน้นนัดไหนในนัดที่เหลือนะพี่บอกเลยนัดนี้เลยครับณบัด now เลยครับคืนนี้นะครับในการเจอเจ้าสัวฟูแล่มเนี่ยเองเน้นนัดนี้เลยถ้าเองชนะปุ๊บเนี่ยเองแชมป์แน่นอนครับคืนนี้เด็กลิเวอร์พูลน้องๆหนูๆทุกคนที่รู้ว่าพวกเองจะรวมพลังกันแน่ๆครับในการที่จะเชียร์ให้กำลังใจทีมในการบุกไปเพื่อเน้นเอา3คะแนนครับฉะนั้นตามที่พี่คาดการณ์แบบเป็นกลางนะไม่เอาใจกลางโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ได้อันนี้พี่ใจกลางแอนฟิลด์ให้เลยคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลนะดูปากพญานกแดงตัวเนี้ยจะบุกไปกำราบจะบุกไปตบเจ้าสัวคาบ้านกลายเป็นยาจกจ ไป เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี 7 ปี หรือส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 4,999 บาท พิเศษกล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรี มีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีด ได้แล้ววันนี้ถึง31มีนาคม 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ